Prachachat BITE SIZE สัปดาห์นี้ชวนพูดคุยเรื่องวัฒนธรรมไทยกันนะครับ ล่าสุดมีการขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาไทย 18 รายการประจำปี 2566 ครับครอบคลุมทั้งการละเล่น อาหาร และวัฒนธรรมท้องถิ่นครับ วัฒนธรรมอะไรบ้างที่ได้รับการขึ้นบัญชี และความสำคัญของการขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาไทยเนี่ยคืออะไร Prachachat BITE SIZE วันนี้เล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ประชาชาติ Bite Size ครับ ปีที่ผ่านมาครับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมประกาศขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับชาติจำนวน 18 รายการครับ ทั้งมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนะครับที่ต้องได้รับการส่งเสริมและรักษาอย่างเร่งด่วน และรายการที่เป็นตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม และประกาศในราชกิจจานุเบกษาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเมื่อ 29 มกราคมที่ผ่านมา โดยใน 18 รายการนี้เนี่ยครอบคลุมตั้งแต่อาหาร เครื่องแต่งกาย งานช่างฝีมือ จนถึงภาษาและการร้องเล่นเต้นรำครับ 18 รายการที่ขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมปี 2566 เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมมีความสำคัญอย่างไรทำไมถึงต้องมีการขึ้นบัญชี ติดตามพร้อมกันวันนี้ครับ18 รายการวัฒนธรรมครับที่ได้รับการขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมปี 2566 เนี่ยแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะครับ คือกลุ่มที่ 1 ครับมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่ต้องได้รับการส่งเสริม และรักษาอย่างเร่งด่วน 6 รายการครับ คือภาษาโซ่ ตุ๊กเก่ง โนราควร ผ้ามุกนครพนม ขุดเรือยาว และผ้าทอใยกัญชงมุ้งครับ กลุ่มที่2ครับคือรายการตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม 12 รายการครับ ที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมีเช่น เพลงพวงมาลัย ชุดไทยพระราชนิยม ประเพณีแห่พระศรีอริยเมตไตรที่วัดไลครับอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี ข้าวแคบ ข้าวหมูแดงนครปฐม แกงหัวตาลหรือแกงหัวตะโนดครับ ปลาตะเพียนใบลาน และว่าวแอก สำหรับการขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเนี่ยมีมาเป็น 10 ปีแล้วนะครับและหลายคนอาจจะสงสัยว่าการขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร การประกาศขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาตินะครับมีการจัดทำตั้งแต่ปี 2552 โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมครับการประกาศดังกล่าวครับเป็นหนทางหนึ่งในการปกป้องคุ้มครอง และเป็นหลักฐานสำคัญนะครับในการประกาศความเป็นเจ้าของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมรวมถึงเป็นการบันทึกถึงประวัติความเป็นมาและอัตลักษณ์ของภูมิปัญญาครับและสามารถใช้เป็นฐานข้อมูลองค์ความรู้ที่สำคัญเกี่ยวกับมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่อยู่ในประเทศ โดยกำหนดการขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมใน 6 ด้านนะครับคือด้านวรรณกรรมพื้นบ้านและภาษา ด้านศิลปะการแสดง ด้านแนวปฏิบัติทางสังคม พิธีกรรม ประเพณีและเทศกาลด้านความรู้และการปฏิบัติเกี่ยวกับธรรมชาติและจักรวาลด้านงานช่างฝีมือดั้งเดิมและด้านการเล่นพื้นบ้านกีฬาพื้นบ้านและศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวครับ สำหรับขั้นตอนการขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเนี่ยเริ่มจากชุมชนเจ้าของภูมิปัญญาท้องถิ่นนั้นเนี่ยเสนอรายการให้คณะกรรมการส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับจังหวัดคัดเลือกรายการครับและเสนอขึ้นบัญชีให้คณะอนุกรรมการกลั่นกรองให้ความเห็นทางวิชาการครับและเสนอให้คณะอนุกรรมการอำนวยการกลั่นกรองและคณะกรรมการส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมชุดใหญ่พิจารณาครับและประกาศขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมระดับชาติตามลำดับนอกจากนี้เนี่ยคณะกรรมการชุดใหญ่ครับจะทำหน้าที่พิจารณาคัดเลือกรายการครับเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการเสนอองค์การยูเนสโกเพื่อประกาศเป็นมรดกวัฒนธรรมโลกเช่นเดียวกับประเพณีสงกรานต์ไทยที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเมื่อปีที่ผ่านมาครับมรดกทางวัฒนธรรมทั่วประเทศครับขณะนี้เนี่ยมีการขึ้นบัญชีแล้วถึง 386 รายการเช่นโขนหนังใหญ่ละครชาตรีเพลงฉ่อยเพลงเรือประเพณีศาสตร์เดือน10เทพมหาชาติขนมเบื้องกระยาศาสตร์ขนมฝรั่งกุดีจีนดินสอพองลพบุรีผ้ามัดหมี่เรือกอและจนถึงการละเล่นพื้นบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นมวยไทยมวยทะเลมวยตับจากตะกร้องูกินหางแย้ลงรูตีจับมรดกทางวัฒนธรรมเหล่านี้นะครับจะถูกพัฒนาเป็นสินค้าวัฒนธรรมเชื่อมโยงกับซอฟต์พาวเวอร์ที่รัฐบาลกำลังผลักดันในทุกมิติครับและทั้งหมดนี้คือ Prachachat BITE SIZE ครับทุกเรื่องข่าวเข้าใจง่ายและได้ความรู้จากประชาชาติธุรกิจออนไลน์ครับพบกันใหม่วันเสาร์หน้า 11 โมงเช้าสวัสดีครับ